สวัสดีค่ะ มื้อนี้นีน่าพามาเฮ็ดริบอายสเต็กนุ่มๆค่ะ ค่ะ ก่อนนีน่าสิเอาเนื้อลงนะคะ นีน่าก็หมักก่อนค่ะ บัดนี้ก็เฮ็ดผักก่อนนะคะเนาะ เอาเนยใส่ค่ะ แล้วก็เอาผักที่เราหมักใส่แครอทเอย parsnip เอยอะไรเงี้ยค่ะ ที่เราหมักลงไป แล้วก็ถิ่มกระเทียมลงไปจักสองกลีบค่ะ ให้มันหอมๆค่ะ บัดนี้เราก็มาเริ่มเฮ็ดสเต็กนะคะเนาะ ก็เอาเนยเค็มใส่ค่ะ ให้มันร้อนๆนะคะ เอากระทะร้อนๆเอาเนยเค็มใส่ พอมันละลายแล้วเอาสเต็กลงไปพี่น้องเอ๋ย ก็สิจวดค่ะ บัดนี้รอให้มันสุกเนาะค่ะเนาะ ช่วงอยู่หั้นนีน่าก็ปรุงเรียบร้อยแล้วค่ะ หมักสเต็กเรียบร้อยแล้วก็หมักแบบเท่าธรรมดานี่ล่ะค่ะ ฝรั่งเพิ่นมักแบบนั้น ใจเย็นๆเด้อค่ะเฮ็ดสเต็กบ่ต้องพลิกค่ะ พลิกเที่ยเดียวเลย ให้มันสุกแล้วพลิกเลยค่ะ อันนี้เอาแบบ medium rare นะคะ ก็คือกรอบสุกนอกข้างในยัง pink อยู่ค่ะ ยังเป็นสีแดงอยู่นะคะ ค่ะ แล้วก็เอาผักที่เราเฮ็ดใส่ แล้วก็น้ำซอส pepper sauce นะคะ แล้วก็กระเทียม คุณพ่อก็เตรียมเบรกไวน์แดงนะคะ บัดทีนี้ก็สิกินกับสเต็กแซ่บๆค่ะ คุณแม่ก็ได้อาหารแซ่บกว่าหมู่เลยค่ะ ก็คืออ่อมบักหอยนะคะเนาะ ก็ยังกินอยู่ค่ะ ของมัก <laughs>
Yeah, Mommy ask you. Ask, tell mommy what you get.
And then you have to do that test you done, you have to go through it, and then after Mr. Red, you have to do another one so you can look at it.
Are you okay? อร่อยไหมบาเลต
อร่อยค่ะ
อร่อยไหม Daddy?
I like cap.
โอ้ของ mommy อร่อย number one
ฉันก็เป็น
อ่อมหอย กับอะไรนะ กับแกงฟักทอง
ค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชม เพื่อนใหม่เพื่อนเก่า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ และนีน่าก็จะตามทุกๆคนไปนะคะ